ผมบ้านป๊อปแมนยูนะครับ มีรถสองคันนะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ ครับ จับจับเลยครับ นะครับล้อแม็กครับผม เบาะแดงครับ แล้วก็มี Yamaha Aerox ครับรุ่นนี้ผ่อนหมดแล้วครับ ก็ใช้มาจะห้าปีแล้วครับ บ้านป๊อปนะครับ ครับ ผมบ้านป๊อปแมนยูนะครับ มีรถสองคันนะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ ครับ จับจับเลยครับ นะครับล้อแม็กครับผม เบาะแดงครับ แล้วก็มี Yamaha Aerox ครับรุ่นนี้ผ่อนหมดแล้วครับ ก็ใช้มาจะห้าปีแล้วครับ บ้านป๊อปนะครับ ครับ ผมบ้านป๊อปแมนยูนะครับ มีรถสองคันนะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ ครับ จับจับเลยครับ นะครับล้อแม็กครับผม เบาะแดงครับ แล้วก็มี Yamaha Aerox ครับรุ่นนี้ผ่อนหมดแล้วครับ ก็ใช้มาจะห้าปีแล้วครับ บ้านป๊อปนะครับ ครับ ครับมีตู้เย็นสองอันครับ นะครับตู้เย็นนี้ใช้ไม่ได้แล้ว นะครับตู้เย็นนี้ ผ่อนซื้อด้วยมือครับผ่อนผ่อนเองครับ หมื่นสี่ครับซื้อมา สามปีแล้วครับแล้วก็เครื่องซักผ้า ของผมครับก็ซื้อเองครับ ด้วยแรงด้วย อดหลับอดนอนผมครับ นะครับตู้ปลาแต่ไม่มีปลา นะครับรีวิวบ้านครับ แล้วก็มีคนรับใช้หนึ่งคนครับนี่ครับ กำลังขัดห้องน้ำครับ
เป็นอะไร
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ